OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Alphonso Davies นะครับผม ตัวไอคอนนะครับผม Alphonso Davies ตัว Iconic Moment นะที่ที่โดน drop ค่าพลังลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของ Epic นะครับผม ถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ย เป็นยุคของ Iconic Moment จริงๆ แต่ละตัวเนี่ยโหยโหดทั้งนั้นนะครับผม แต่ทุกวันเนี้ยเป็นยุคของ Epic แต่เอา Iconic Moment มาแบบแบบล่อตาล่อใจอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคเดวี่นะครับผมเดวี่บูได้เก้าเจ็ดนะครับผม เท้าซ้าย ยี่สิบสาม ปีนะมามาเลยเด้อเป็นแบ็กจอมบุกนะครับผม ยืนแบ็กซ้าย ปีกซ้าย แล้วก็กองหน้าฝั่งซ้ายได้ หมดเลยว่ะฝั่งนี้ กินเรียบเลยว่ะ ฝั่งซ้ายกินเรียบเดวี่นะครับผมและความเร็วจัดด้วยนะนะเกมรุกเจ็ดสี่ ball control เจ็ดหกเลี้ยงบอลแปดสิบแปดนะแล้วบอลกับตัวเจ็ดห้าสองสั้นเจ็ดสองเปิดบอลเจ็ดสิบเอ็ดอ่าความโค้งเจ็ดสี่เกมรับเจ็ดสี่ tackling เจ็ดแปด aggression เจ็ดห้า engagement เจ็ดสิบ speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าเจ็ดนะถ้าใครมี boost ของอลองโซเนี่ยจะขึ้นไปเก้าแปดแล้วก็ overall ขึ้นไปเก้าแปดเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยิงแปดสองกระโดดแปดหกแข็งแกร่งเจ็ดแปด balance เก้าสองแล้วก็ stamina เก้าห้านะเวอร์ชันนี้ที่หลักๆที่เด่นขึ้นมาก็คือ balance กับกับเลี้ยงบอลนะฮะ skill มี double touch flip flap chop turn cut behind turn นะยิงลูก hook ยิงท่ายากตอกส้นเปิดบอลริมเส้นอ่าตัดบอลท่ายากแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะฮะเพิ่ม skill ได้อัลฟโซเดวีนะครับผมโอเค ไปลงสนามขู่คิดถึงชิบหายเลยว่ะ ไอ้พื้นหลังสีม่วงเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนเลยว่ะนะแต่มันมาในรูปแบบไฮไลท์นะ มาในรูปแบบ feature อะไรง่ายนะแต่มันใช้พื้นหลังของของไอคอนนะใช้พื้นหลังของ Iconic Moment ในปี ยี่สิบ คือเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์พื้นหลังคือใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเค ก็เลยเลือกติดปากว่า Iconic Moment ไปลงสนามนะครับผมเลยโอเคมานะครับผมมาเกมแรกสำหรับอัลฟอนโซเดวีนะจะเล่นดีหรือเปล่าแน่ๆคือความเร็วจัดอยู่แล้วนะความเร็วจัดอยู่แล้ว stamina เยอะนะครับผมเดวี่ไล่ไล่ไล่ยังไม่สุดนะสั้นๆนะผมเดวี่ฮะเดวี่สั้นๆเหมือนกันไปไปขึ้นหน้าไปก่อน อาทิเดวี่โอ้โหเตะบอลยาวนะเตะบอลยาวไปนิดนึง อาทิเดวี่ฮะขึ้นสูงเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะครับผมมาเดบรอย ให้เป้เป้โอ้โห เป้เล่นอะไรของมันวะเนี่ย ไม่จับบอลเฉยนะ มาที่เดบรอยครับผม ขึ้นหน้าไป ให้เดบรอยเดวี่อยู่ไหนวะเนี่ย ยังไม่เจอเลยครับผมนะไม่เห็นเติมเลยว่ะ เดบรอยฮะ ให้เดวี่ไปเลยครับผมถึงก่อนแท็กมาให้เป้ เป้ไม่วิ่งว่ะเกมนี้มาที่เดบรอยฮะ อัฟโซเดวี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอ้โหจะเปิดริมเส้นสักหน่อยยังไม่ได้ครับผมนะได้กระชากแล้วเชี่ยวไวชิบหาย ความเร็วโคตรจัดนะเปิดมุมเหรอ เปิดมุมเดวี่ไม่ได้อยู่แล้ว นะมันไม่ได้อยู่แล้วถ้าเล่นสูตรเหรอ เล่นสูตรก็พอได้ เท้าซ้ายเหรอ ก็น่าจะพอได้นะครับผมแต่ความเร็วจัดอยู่แล้วเวอร์ชันนี้ เนี่ยมา มา มีคนวิ่งมาแล้ว เอาไปคืน แล้วก็คืนแล้วก็พลิกพลิกเข้าซ้ายไม่ได้วะนะไม่ได้พวก ball control พวกแล้วบอลกับตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากมันก็เลยยากหน่อยนะครับผมแต่เลี้ยงบอลเนี่ยดีอยู่แล้วเลี้ยงบอลดีอยู่แล้วนะ มาทีเปียะบอลลงสวย สวยสวยเดวี่โอ้โห จะตักส้นให้ก็ยังไม่ถึงนะครับผม เปียะ เปรอ รอเดวี่โค้งโค้งโอ้โหบอลมันย้อนหลังว่ะ เปิดริมเส้นบอลมันย้อนแต่บอลมันพุ่งดีนะ บอลพุ่งแรงครับผมแต่มันย้อนหลัง นะบอลพุ่งแรงแต่ย้อนหลัง มาที่ไปฮะ ขึ้นหน้าไปก่อนเข้าในไหม มีเดวี่วิ่งเดวี่วิ่ง ฝากคืนมาโค้งโค้งไม่สวยว่ะ คือมันเปิดไม่หลุดก็จริงแต่มันไม่สวยว่ะทรงทรงมันไม่สวยอ่ะ มันเปิดแล้วมันบอลบอลมันไปไม่สวยมันยังไงไม่รู้ว่ะ นะเปิดริมเส้นอาจจะ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ด้วยความที่มันไม่ได้แม่น แต่บอลอ่ะมันพุ่งนะครับผมบอลมันพุ่งสวยแต่มันไม่แม่นว่ะมัน แหมมันเปิดไม่สวยเอาจริงๆถ้าเปิดริมเส้นแบบแบบหลอดแบบหลอดม่วงอะนะนะยังไม่สวยยังไม่สวยต้องลองเป็นแนวอื่นว่ะเดวี่ต้องลองเป็นแนวอื่นนะครับผมมา ลุยกันต่อ เดวี่ฮะจ่ายทรงสั้นเนี่ยถือว่าโอเคโอ้โหกูชมปุ๊บเสียเลย โอ้โห ชมปุ๊บจ่ายเสียเลยนะครับผม อะไรวันนี้ นะฮะ มันจะไม่ดีมีดีแค่ความเร็วไม่ได้นะเดี๋ยวรอยฮะเดวี่วิ่งไปแล้วมา กูไปอย่างเดียวครับผมรอบนี้ ไม่สนเปิดริมเส้นแล้วบุกอย่างเดียว บุกอย่างเดียวนะโอ้โหสุดสวยสุดสวยปาดยิงเรียบร้อยโอ้โหเอาแล้วนะครับผม ไม่สนเปิดริมเส้นแล้วขึ้นเกมรุกอย่างเดียวแม่งได้ผลเลย นะโอ้โหวิ่งหลุดเลยว่ามันด้วยความเร็วอะนะอือหือหลุดแบบสุดๆเดวี่โอ้โห เล่นมาตั้งนานนะโอเคมีคนวิ่งเป็นเดบรอยครับผมเดบรอย รอเดวี่ดีกว่ามาฮะ เข้าในจูดพลิกพลิก ยังครับผมจะพลิกไปยิงสักหน่อยนะมาแล้วครับผมเดวี่ใช้ความเร็วให้เกิดประโยชน์แล้วหนึ่ง เดบรอยฮะโมงไปให้เดวี่ ฝากคืนไปอีกแล้วความเร็วมีความเร็วมี ฝากครับผม คืนนะโอ้โหไปดีไปดี ดึงเข้าในฮะจ่ายสวยจูดจูด เชี่ยเอาว่ะถ้าเล่นแบบไม่ต้องไม่ต้องสนใจเรื่องเปิดริมเส้นอะผมว่ามันดีมากเลยว่ะด้วยความเร็วนะครับผมมันทำได้ดีมากนะมาที่ดิเคลนไรฮะ ไปนู่นนะผมเป้ฮะรออยู่ เป้ จับบอลเหมือนจะดีเสียเฉย มาเป้เหมือนเดิมเป้รอไหม รอไหม ต้องรอแล้วก็จ่ายคืน เอ๊นิดเดียวได้คืนให้เดวี่เหมือนเดิมฮะ เดวี่ ล็อกเข้าใน แหม ไม่อยากเปิดริมเส้นกลัวเสียของนะครับผม กลัวเสียอ้าวหลุดเลยชิบหายแล้วไปให้เดวี่ครับผมไป stamina ยังพอไหว stamina พอไหว แม่นี่มาไม่วิ่ง นะนี่มาไม่วิ่งแต่เกมนี้ถือว่าเล่นดีเลยช่วงในช่วงครึ่งหลังนะครับผม โอเค จบเกมแรกสำหรับเดวี่นะครับผมเกมครึ่งแรกเนี่ยมัวแต่ไปหมกมุ่นอยู่กับการเปิดบอลริมเส้นนะก็คือจะเน้นเปิดบอลริมเส้น แต่มันไม่ดีว่ะได้เปิดประมาณสองครั้งสามครั้งบอลมันไม่สวยทรงเปิดมันไม่สวยแล้วมาเปลี่ยนแนวแบบรุกเต็มที่แล้วก็ปาดเข้าในใช้ความเร็วโอ้โหดีเลยคนละเรื่องกันเลยฮะโอเคเกมนี้ได้ไป เท่าไหร่อะ assist ไปหนึ่งนะได้ไปหกนะครับผม assist หนึ่งได้แค่หกเหรอวะแล้วคนอื่นนะไอ้เชี่ย แต่ก็ยังว่าแหละเพราะว่าช่วงช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันไม่ดีเลยมันจ่ายติดเยอะแล้วมันก็เปิดริมเส้นไม่ดีแต่พอครึ่งหลังมาเปลี่ยนแนวเนี่ยเล่นดีขึ้นเยอะนะเดวี่จ่ายสวยๆนะครับผมโอเค นะถ้าจะถ้าจะไปหมกมุ่นเรื่องของการเปิดริมเส้นอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยความเร็วจัดแล้วมันไม่มีใครวิ่งทันแล้วดูดิปาดมาสวยมากยิงโอ้โหคมๆนะเดวี่เวอร์ชันนี้ ไม่แปลกที่มันจะยืนฝั่งซ้ายได้หมดนะด้วยความเร็วมันคือมันได้จริงๆนะครับผมโอเคไปต่อเกมที่สองนะครับผมไปฮะ โอเค ต่อเกมที่สองนะสำหรับอัลฟอนโซเดวี่นะเกมแรกถือว่าจับจุดได้นะครับผมจับจุดได้ที่ไม่ใช่แบบจะเปิดริมเส้นอย่างเดียวก็คือขึ้นเกมรุกให้มันเต็มที่และมันจะดีเองจริงๆด้วยความเร็วมันต้องแบบนั้นนะมา ลุยลุยลุย มาที่ปัปเป้ฮะบอลลงสวยข้างหลังมีเดวี่ตอกส้นแล้วลองเปิดอีกทีลูกนี้เปิดสวยนะครับผมนะเอาจริงมันก็เปิดได้แต่มันก็เป็นบางครั้งบางคราวอะนะ ถ้าโชคดีหน่อยก็แม่นนะโชคไม่ดีก็อาจจะหลุดไปเลยนะครับผมนะฮะต้องลุ้นเอา เดวี่ฮะ คนเดียวเหรอไปดิคนเดียวไปดิไปดิไปดิโอ้โห ความเร็วคือวิ่งหลุดเลยอะหลุดกราฟเลยครับผมความเร็ว ตามมาได้เหรอปล่อยจอยเหรอทำไมถึงปล่อยจอยล่ะนะทำไมถึงปล่อยจอยล่ะ นะฮะแม่ อย่าได้วิ่งครับผมเดวี่ไวฮะวิ่งไว ไปฮะเดวี่เอ้ยนึกว่าจะไม่จับบอลซะแล้ว นะนึกว่าจะปล่อยออกเมื่อกี้ เดวี่ดักสวยไป ไปไปไป คืนเป้เป้แทงไปแล้วครับผมคนเดียวฮะคนเดียวโอ้โหหลุดเป็นแถวเป็นแถวลองเปิดแบบย่อยๆธรรมดา แม่มันเบาว่ะมันเบาแล้วมันมันได้อยู่มันได้อยู่นะแม่แม่ มาครับผมเริ่มมันแล้วเดวี่ ให้เป้เป้ไปไงวะเนี่ยมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย คืน เดวี่ มาที่ดิคเลนไรท์จะยิงยังไงก่อน นะครับผมเอาไปฮะ เปิดเข้าในแล้วกัน ได้โมงมันเบาว่ะ แม่เจาะไม่เข้าเลยฮะ เดวี่ดักสวยเกมรับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน นะเกมรับถือว่าใช้ได้เลยฮะ มาอย่างนี้เดวี่ลูกโมงเหรอ โมงก็ดีนะครับผมถือว่าสกัดได้สวยลูกนี้ มา ไปให้เดบรอยฮะเดวี่วิ่งทำทางไปแล้วไปแล้วคืนให้เป้เป้ปัดเข้าในหืมช้านิดหน่อยช้านิดนึง โอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมแม่เกมนี้โดนโดนไปก่อนนะโดนไปก่อนแต่ไม่เป็นไรนะเดวี่ก็ถือว่า ยังเล่นได้ดีนะครับผมขึ้นเกม speed จ่ายบอลผมว่าเกมนี้ดีกว่าเกมแรกเยอะนะดีกว่าเกมแรกเยอะแต่โอกาสโอกาสหลุดมันยังไม่มีนะครับผมโอเคแต่เกมครึ่งหลัง โอเค เกมครึ่งหลังนะฮะอาฟโซเดวี่ ที่เดวี่ครับผมฝากให้เป้ฮะ เป้รอแล้วเดวี่คืนมา ได้เข้าในเข้าในเข้าในปาดไม่ถึงใครเลยนะครับผม เดวี่ฮะ เดวี่ให้นี่มาไม่ถึงลูกนี้ เป้ครับผม เดวี่วิ่งแล้วไปฮะคนเดียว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  วนกลับมาก่อน วนกลับมาก่อนหากลางกลางไม่มีใครอยู่เลยฮะตรงกลาง โอ้โห ไปเดวี่ครับผมเดวี่แทงให้เป้สวยๆเป้บอลบอลลงสวยฮะบอลลงสวย คืนมาเดวี่ ต้องเปิดแล้วว่ะริมเส้น สถานการณ์บังคับสถานการณ์บังคับนะ ให้นี่มาจอดจอ นะครับผมมาฮะตามทันปะวะ มาเล่นดีช่วงท้ายเกมซะด้วยนะครับผมนะ มาที่โอเดกาดนะผม เดวี่วิ่งไป มีเป้ เป้ ผมไม่ใช่เป้นี่หว่าโดกู นั่นเป็นโดกู อ่านดักได้ครับผม นะ เดวี่ โดกูจ่ายให้เดวี่ไปแล้ว กระชากทีนึง อย่างได้ โอ้โห เจอดูดิเกอร์ป่ะ ดูดิเกอร์มันทั้งเร็วทั้งแข็งเลยนะ น่าจะหลุดไปแล้วว่ะ นะมายิงแซงได้ช่วงท้ายเกมสี่ลูกรวด โอ้โห นะครับผม ถือว่ายากนะ โอ้แต่ทำได้ว่ะนะจากโดนไปสามศูนย์มายิง เป็นสี่สามอ่ะ แต่เดวิดเกมนี้ถือว่าเล่นดีนะครับผมอัลฟอนโซเดวี่เล่นดีนะครับผมขึ้นเกมมันถึงสุดริมเส้นตลอดจ่ายก็ถือว่าโอเค แต่เปิดริมเส้นเนี่ยผมว่ามันมันไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเปิดริมเส้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะสู้ส่งสั้นไม่ได้ส่งสั้นแม่นๆความเร็วต่อบอลถือว่าดีนะครับผม ถือว่าดีเลยอัลฟอนโซเดวี่เวอร์ชันนี้ถือว่าเจ๋มก็ใช้เป็นตัวหลักได้สบายๆนะครับผมด้วยความเร็วด้วย stamina ที่เยอะวิ่งได้ทั้งเกมนะฮะเวอร์ชันนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.